ฝ่ายประชาสัมพันธ์นำอุปกรณ์ชุดนี้มารีวิวให้ดู สนใจติดต่อที่ลิงก์ฝ่ายขายในช่องแสดงความเห็นด้านล่าง เรามาประกอบใบตัดหญ้า หัวตัดหญ้าเฟืองเฉียงสำหรับรถไถเดินตาม เราก็ใส่ใบมีดไปก่อน ใบมีดตัวนี้หน้าจานเส้นผ่านศูนย์กลาง 51 เซนติเมตร ใส่ใบมีดไปแล้วก็จะเป็น 77 เซนติเมตร ตัวนี้เราใส่ดุมล็อกน็อตให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่จานที่ติดใบมีด ใส่ฝาประกับกันดิน แล้วก็ขันน็อตล็อกให้แน่น ตัวนี้ต้องใช้บล็อกเพราะว่าเป็นหลุม เสร็จแล้วเราก็มาล็อกฝาครอบกันหญ้า แล้วก็ลองยกลองหมุนดูความคล่อง เสร็จแล้วเราก็เอาตัวยึดสำหรับยึดตัวรถมาใส่แล้วก็เอาใส่ขันน็อตให้เรียบร้อย ตัวนี้สำหรับยึดติดคานหน้าของรถไถเลื่อนไปเลื่อนมาได้ แล้วก็เอามาใส่ตัวคานหน้าคานสามเหลี่ยม คานหน้าใส่ล้อแล้วก็หันไปหันมาแบบนี้ได้ ล้อหน้า 8 นิ้วขนาดใหญ่ หมุนหันแบบอิสระ ล้อหน้าปรับระดับได้ ทำให้เอาใบมีดติดดินหรือว่าลอยจากดิน เท่านี้ก็พร้อมนำไปติดตั้งใช้งานแล้ว